โดยภาพรวมแล้วเกษตรกรที่มาใช้บริการนี่เยอะไหมครับ
ของภาคอีสานตอนล่างรวมถึงจังหวัดยโสธรเนี่ย เงินช่วยเหลือไร่ละพัน เข้าในบัญชีเนี่ยเมื่อวันที่สิบเก้า นะครับคือเข้าทั้งหมดเลยนะครับนำเรียนอย่างนี้ในส่วนของสาขายโสธรซึ่งดูแลจำนวนสิบตำบลนะครับจำนวนสิบตำบลเนี่ยจะมีเกษตรกรเนี่ยได้รับเงิน หนึ่งหมื่นสามสิบเอ็ด รายคิดเป็นเม็ดเงินเจ็ดสิบเก้าล้าน ซึ่งการบริการของสาขายโสเนี่ยเราจะแยกส่วน ในการบริการก็คือเราจะจัดพื้นที่ให้บริการคนที่มาถอนเงินไร่ละพันเนี่ยอยู่พื้นที่ต่างหากจากลูกค้าใช้บริการปกติ นะครับแล้วเราก็จะตรวจสอบให้นะครับถ้ามีข้อติดขัดตรวจสอบให้ว่าเงินน่ะจะไม่เข้าบัญชีเพราะเหตุผลอะไรนะครับเบ็ดเสร็จเมื่อวานเนี่ย ก็ดูแลจัดการได้นะครับภายในระยะเวลา สี่โมงครึ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับวันนี้เนาะปริมาณลูกค้าก็ ยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าสายๆหน่อยก็คงจะออกมา รับบริการนะครับ
ครับและและการให้ให้บริการของทางธกสเรานี้ให้ ทันกับเอ่อลูกค้าเกษตรกรไหมครับ
การบริการเมื่อวานประเมินประเมินจากเมื่อวานเนี่ยเรายืนยันว่าเราบริการได้ทันนะครับในห้วงเวลา อันจำกัดนะครับคือไม่เกินห้าโมงเย็นอันนี้เบ็ดเสร็จได้ ซึ่งวันนี้นะครับก็ดูในส่วนของลูกค้าแล้วมาใช้บริการเนี่ยเราดูแลได้
อืม
นะครับ
ครับ